สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกันยามค่ำๆนะครับกำลังสิออกไปแทงปลา หลังจากที่พายุเพิ่งผ่านไปได้2 มื้อนะครับ ช่วงพายุเข้านี่ปลาบืนขึ้นอย่างหลายเลยนะครับ ออกไปจับก็ได้หลายอยู่5 โล 10 โลอยู่ครับ แต่ว่าคลิปที่ถ่ายไว้มันเสียนะครับ ตอนนี้พายุก็ออกไปแล้ว2 มื้อนะครับ เลยสิไปเก็บตกเอา ปลาที่มันตกค้างตามนานะครับ ที่มันลงบ่ทันเนาะ หลังจากน้ำเริ่มลดมันลงบ่ทัน สิไปหาแทงเอานะครับ เอาฉมวกนี่แหละครับ ไปหาแทงเอานำนานั่นแหละ ก็คาดว่ามันสิหลงเหลือพอได้กินอยู่ครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ มันสิได้พอต้มบ่ มันสิเหลือบ่ปลานี่ ไปครับ มาหาเก็บตกแบบนี้ เน้นๆร่องน้ำไว้เด้อครับ ปลาที่มันตกค้างอยู่มันก็สิมาออลงนะครับ ออเพื่อจะลงนะครับ ตามน้ำ ตามร่องน้ำนี่แหละ ส่วนตอนปลาขึ้นก็คือกันเลยครับ เขาก็เน้นร่องน้ำคือกัน มันจะย้อนน้ำขึ้นเนาะ เวลาปลาขึ้น เขาก็เลือกทำเลที่มันใกล้ห้วยนะครับ ใกล้ห้วยใกล้หนอง หรือว่าตามนามีสระนะครับ ที่เขาบ่ได้สูบได้หยังเนาะ เวลาฝนตก น้ำมันท่วมมันล้วนนี่ปลาออกเบิดเลยครับ แทบสิบ่เหลืออยู่เลย พวกกบพวกหยังอย่าเพิ่งไปสนใจมันครับ มันบ่อยู่ดอก จับยาก น้ำหลายเติบอยู่ อ่ะ ไปครับ มาเก็บตกมื้อนี้มันสิได้พอได้ต้มได้ป่นบ่ น้ำเหลือบ่หลายนะครับ แต่ก็บ่แม่นของง่ายคือกัน ติดตามเบิ่งพี่น้อง สิหมานบ่น้อมื้อนี้ เห็นบ่ครับนี่ นั่นปลาดุก พวกเขาให้ พวกที่ลงบ่ทันเขาสิมารออยู่แถวร่องน้ำนี่แหละครับ เป็นการมาเก็บตกเนาะมื้อนี้ ปลาดุกนาครับ งามๆเลย อันนี้ก็ปลาดุกครับ มันแอบอยู่นำหญ้านี่ เห็นหญ้าสั่นไหว แทงเลยครับ มีปลาแน่นอน งามๆคือกัน เลาะไปเรื่อยๆ จักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ขนาดฝนหยุดไป 2 มื้อแล้วเด้นี่ ปลามันตกค้างเนาะ มันก็สิลงกลับหนองคืน เอียนครับ เอียน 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 เห็นแต่หัวมัน อันนี้เอียน เห็นบ่น้อกล้อง นี่ครับ เอียน เสียบหัวมาเลย พอได้ขั่ว รอบเก็บตกหมานคือเก่าเลยครับ ไปยังมาได้เป็นโล 2 โลคือเก่า อยู่ซื่อเนาะ นี่ปลาดุกครับ แอบอยู่ในน้ำ แอบอยู่ในน้ำลึก นี่ครับ ไปเรื่อยๆอยู่ งามๆ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุกยัง ที่แค่สองตัว ตัวหนึ่งแล่นหนีไปแล้ว นี่ครับ ดุกนา นี่หัวค่ำนี่ครับ หาไปเรื่อยๆ ที่ได้หลายอยู่ นี่ปลาดุกนาครับ นี่ปลาค่อครับ อาจจะบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำ งามๆ เห็นบ่ครับ เห็นเรื่อยๆนะครับ หลายอยู่ บางเทื่อก็ถ่ายทัน บางเทื่อก็มัวแต่ถ่ายก็หลุดก็มี สะสมไปเรื่อยๆครับ ตัวงามๆเลยครับ คอ ตัวเขาให้ อยู่ นี่ครับ ปลาค่อน้อย พยายามเน้นหาตามร่องน้ำไหลนะครับ ปลามันขึ้นแล้วมันลงบ่ทัน สิมาลอยอยู่แถวน้ำไหลนี่แหละ อันนี้ปลาเข็งครับ โอ้ย ตัวใดดี เอาปลาเข็งใหญ่ก็ได้ ปลาเข็งมาเลียนข้าม ปากมือ อุ้ย จะไปใส่น้ำน้อยๆ ปลาเข็งงามๆเลยครับ เฮ้ย นี่ มันๆ สับไว้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไหนเป็นปลาค่อน้อย นะ นี่ครับ ปลาเข็งตัวอ้วนเลย กำลังบืนลง เสียดายคลิปว่ามื้อฝนตกนะครับ ออกมาถ่ายอย่างดี ปลาอย่างหลายเลย ภาพออกมาบ่งามเลยครับ เลยบ่ได้ลงให้เบิ่ง อ่ะ มาเบิ่งเอามื้อเก็บตกนี่แหละครับ นี่ปลาค่อน้อยครับ นี่ ตัวเขาให้ งามเลยครับ นี่เลยครับ มันชอบอยู่ตามร่องน้ำไหลนี่ครับ นี่ขนาดผ่านไป 2 มื้อนะครับ ฝนหยุดไป 2 มื้อแล้ว มันยังตกค้างอยู่หลายอยู่เลย อันนี้ครับ หลังจากย่างหาอยู่เกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ ได้หลายแฮงเลยครับ ถึงสิโตบ่ใหญ่ปานใด เน้นๆ ที่ปลาดุกนาเลยนะครับมื้อนี้ ถือว่ารอบเก็บตกนะครับ หลังจากที่พายุเข้าผ่านไป 2 มื้อเนาะ ปลาที่มันตกค้างนำนามันก็ลง เราก็มาเก็บตกเอา ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ นะครับ แต่ต้มใหญ่เลยครับนี่ ปลาค่อก็ถือว่าบ่น้อยเลยครับ นี่ตัวนี้ บางเทื่อมัวแต่ถ่าย แทงบ่ทันก็มีนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ มัวแต่เปิดกล้อง มัวแต่สิถ่าย ปลาก็แล่นหนีก็มี เบิ่งแล้วก็ซอยกดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้อง กดติดตามช่องอีสานบ้านโคกลาวให้นำแน่ครับ เข้าบ้านแล้วครับ คลิปหน้าสิมีหยัง ติดตามเบิ่งครับ วันนี้ก็หลับฝันดีเนาะ ส่ำนี้ละ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับ สวัสดีครับ มันๆ ครับพี่น้อง มันๆ